สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะ ประจำวันที่ 28 พฤษภาคม 65 เนาะ ตัวเด่นก็คือ 9 กับ 7 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 9 ก็ 91 92 95 97 98 71 72 74 75 78 79 21 24 25 26 27 28 51 52 54 56 57 59 3 ตัวก็ 729 579 275 751 217 แล้วก็ 491 เนาะ เราไปเป็นลาวเฉพาะกิจ ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ก็ 40 42 43 46 47 70 71 73 74 76 77 79 ตัวรองก็ 5 กับ 8 ก็ 50 51 53 55 57 59 80 81 82 84 86 88 3 ตัวก็ 470 471 834 715 167 แล้วก็ 051 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะรูดรวม 579 เนาะ หรือ 795 597 นี่แหละเนาะ วันนี้ตระกูลลาวเราลงไว้ 4 แนวทางนะคะลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจลาว VIP สามัคคี VIP เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเนอะทั้ง 4 แนวทาง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเฮงๆรวยๆปังๆนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ